ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
เส้นทางสุดท้ายของพายุฝน ลมแรง หนักสุดในรอบหลายปี พายุซัดถล่มสวนขนุน 600 ไร่ หนักจริงแรงจริงเริ่มแล้ววันนี้ หนักบางพื้นที่ระวังลมกระโชกแรงพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเที่ยงของวันอังคารที่ 11 มิถุนายนนะครับ โดยในวันนี้แอดมินจะพามาดูในด้านของภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน รวมถึงการพยากรณ์อากาศในวันนี้และในอีก 10 วันล่วงหน้าจะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ โดยข้อมูลข่าวแรกนะครับ หนักหนาสาหัสมาก พายุซัดสวนขนุนหักโค่น 600 ไร่ ซ้ำเติมราคาดิ่งกิโลกรัมละ 1-2 บาท เกษตรกรชาวสวนขนุนทุกข์ระทม กำลังจะได้ผลผลิตแรก แต่กลับเจอพายุกระหน่ำ ลมซัดหักโค่น ได้รับความเสียหาย อบต.ประเมินคาดการณ์ 600 ไร่ ซ้ำเติมช่วงราคาตกต่ำ เป็นประวัติการณ์ กิโลกรัมละ 1-2 บาท โดยล่าสุด 19 มิถุนายน 2565 เวลาประมาณ 17:30 นาทีด้านนายชูชาติยางนอก นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะว่านพระยา อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา ได้นำเจ้าหน้าที่ออกสำรวจสวนขนุนของเกษตรกร ที่ปลูกไว้ในพื้นที่บ้านราชสุขสันต์หมู่ที่ 6 ตำบลสะพระยา หลังถูกพายุฝนกระหน่ำจนหักโค่นได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมาก จากการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับ คาดว่าน่าจะมีสวนขนุนของชาวบ้าน ถูกลมพายุพัดเสียหายกว่า 30% แล้วนะครับของพื้นที่ หรือประมาณ 600 ไร่ ซึ่งอบต.สะว่านพระยา ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอคอนบุรี จะลงพื้นที่ตรวจสอบความเสียหายที่ชัดเจน เพื่อหาทางช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบเป็นการเร่งด่วน ด้านนายสุคตคลังนอกอายุ 62 ปี หนึ่งในเกษตรกรชาวสวนขนุนเปิดเผยว่า ปลูกขนุนเอาไว้ 10 ไร่ ประมาณ 300 ต้น ใช้เวลาปลูกนานกว่า 3 ปีแล้วนะครับกำลังจะได้ผลผลิตในปีนี้เป็นปีแรก แต่ก็ต้องมาประสบกับปัญหาราคาขนุนที่ตกต่ำอย่างไม่เคยมีมาก่อน ซึ่งล่าสุดการขายหน้าสวนขายได้กิโลกรัมละ 1-2 บาท ถือว่าเป็นปีที่หนักหนาเป็นอย่างมาก มาวันนี้ยังถูกพายุซ้ำเติมอีกนะครับทำให้ขนุนหักโค่นเสียหายไปเกือบครึ่ง ก็ยังไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปดี ถึงตอนนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรกับต้นขนุนที่ถูกลมพัดหักโค่น คงต้องตัดทิ้งทั้งหมด และรอดูว่าสถานการณ์ราคาขนุนจะกระเตื้องขึ้นหรือไม่ หากไม่ดีขึ้นก็คงจะต้องหาพืชอย่างอื่นมาปลูกทดแทน ด้านนางสาวสิริพรศิลา อายุ 30 ปีระบุว่า ปลูกขนุนเอาไว้ประมาณ 16 ไร่ ซึ่งปัจจุบันมีขนุนประมาณ 1,000 ต้น กำลังจะให้ผลผลิตเต็มสวน แต่มาปีนี้ก็ต้องประสบกับปัญหาเรื่องผลผลิตตกต่ำ วันนี้ก็ถูกซ้ำเติมจากลมพายุที่พัดต้นขนุนหักโค่น เสียหายกว่า 100 ต้น จะเก็บกู้คืนก็ไม่ได้ จากนี้ยังไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไปดี คงต้องรอทิศทางของราคาขนุน ว่าจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นหรือไม่ หากไม่ดีขึ้นก็ต้องปลูกพืชอย่างอื่นทดแทนเช่นกันนะครับ ในส่วนที่เสียหายไปนั้น ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากข่าวสด ส่วนในด้านของพื้นที่ฝน เมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้ได้ตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองได้เคลื่อนตัวเข้าสู่กรุงเทพมหานคร เป็นฝนปานกลางถึงตกหนักนะครับ และเคลื่อนที่เร็ว โดยเฉพาะฝั่งตะวันตกของกรุงเทพมหานครบริเวณจังหวัดนครปฐม โดยเคลื่อนที่ไปทางด้านตะวันออกนะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่านะครับ การวิเคราะห์ภาพถ่ายดาวเทียมในขณะนี้ ความกดอากาศที่ระดับน้ำทะเลปานกลาง หรือลมที่ระดับสำคัญนะครับ เมฆฝนปกคลุมภาคตะวันออก ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ซึ่งลมระดับล่างยังเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดเข้ามาปกคลุมประเทศไทย ซึ่งบริเวณภาคอีสาน ลมระดับกลางๆอยู่ที่ 500 เฮกโตปาสคาล ถึงระดับบนเป็นลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับ จึงทำให้เมฆฝนและลม เริ่มเคลื่อนตัวเข้าปกคลุม บริเวณประเทศไทยทางตอนบนและบริเวณภาคใต้นะ ส่วนพื้นที่ฝนในช่วงบ่ายค่ำดึก จนถึงเช้าของวันพรุ่งนี้ จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลข่าวสารของช่องกันนะครับ ส่วนการพยากรณ์ฝนในวันนี้ 21 มิถุนายน 2565 ซึ่งนะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทย รวมถึงทะเลอันดามันและทะเลฝั่งอ่าวไทย จะเริ่มมีกำลังแรงขึ้นนะครับทำให้ประเทศไทยทางตอนบน และบริเวณภาคใต้ จะเริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามานะครับ และจะมีฝนตกหนักเข้ามาบางพื้นที่ รวมถึงลมกระโชกแรงเข้ามาในบางพื้นที่นะครับ โดยจะเน้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางก่อนนะครับในวันนี้ และจะค่อยๆกระจายไปในทุกภาค ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงไว้ด้วย ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลนะครับยังคงมีกำลังอ่อน คลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร และคลื่นลมจะค่อยๆแรงขึ้นนะครับเรื่อยๆ โดยอุณหภูมิบริเวณประเทศไทยทางตอนบนในวันนี้จะอยู่ที่ประมาณ 33 จนถึง 38 องศาเซลเซียส ส่วนพื้นที่ภาคใต้นะครับอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ 32 จนถึง 36 องศาเซลเซียส โดยพื้นที่ฝนประเทศไทยทางตอนบนในวันนี้จะเพิ่มมากขึ้นนะครับประมาณ 40 จนถึง 60% ของพื้นที่ ทั้งภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้ โดยกลุ่มฝนในวันนี้นะครับภาคเหนือ จะเน้นที่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันนี้ จะเน้นที่บริเวณจังหวัดบึงกาฬ สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ส่วนพื้นที่ของภาคกลางในวันนี้ พื้นที่ฝนจะเน้นบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ลพบุรี และสระบุรี ภาคตะวันออกในวันนี้ จะเน้นบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนกรุงเทพมหานครปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาในบางเขตบางพื้นที่นะครับ เน้นการตกในช่วงบ่ายถึงค่ำ ส่วนพื้นที่ของภาคใต้ ภาคใต้นะครับ ทั้งฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตก เน้นบริเวณจังหวัดเพชรบุรี สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส พังงา ภูเก็ต ตรัง และบริเวณจังหวัดสตูล โดยพื้นที่ฝนหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ 22 มิถุนายน จนถึง 30 มิถุนายน 2565 ฝนฟ้าคะนองบริเวณประเทศไทยทางตอนบน จะค่อยๆเพิ่มขึ้นในทุกภาคนะครับ ทั้งภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงบริเวณภาคใต้ ซึ่งในระยะแรกที่มีฝนตกฟ้าคะนองลงมานะครับ จะมีลมกระโชกแรงเข้ามาในบางพื้นที่ ขอให้ระวังฝนตกหนัก ลมกระโชกแรง ทั้งภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะๆอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ